สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel เฮียสิงห์คะนองบาร์ครับวันนี้เฮียพาเล่นบาคาร่านะครับ เดี๋ยวบวกสัก3ไม้4ไม้พอ ขั้นแรกเลือกห้องก่อนเลยนะครับ เปิดนี้แทงไม่ทันนะครับ รอดูไปก่อน สนใจสมัคร add Line เฮียมาเลยนะครับ sing747 ครับผม มาเริ่มมาแทงกันดีกว่าครับ ไม้แรกเฮียขอไปที่ player ก่อนนะครับ 100 บาท เปิดไพ่ออกมาครับ 7 แต้มครับผม เรียบร้อยครับ ไม้แรกบวกกันไปครับ 100 บาท สนใจขอรับสูตรก็ได้นะครับ เฮียมีสูตร ยอมรับว่าสูตรนี้แม่นครับผม ลุ้นต่อกันที่ไม้ที่2ครับ ไม้นี้เฮียขอไปที่ player เหมือนเดิมครับ จัดไปที่ player 100 บาท ตอนนี้เราบอดอยู่นะครับ เปิดออกมา โอ้โห 2 แต้ม ลุ้นครับ เตะเข้ามันครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ บวกไปอีก1ไม้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแนะแนวทางการเล่นบาคาร่าครับผม ไม้นี้เฮียใส่ไปที่ player เหมือนเดิม 100 บาท สนใจเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วครับ เปิดออกมาครับผม4แต้ม เรียบร้อยครับ ลุ้นครับลุ้นให้มันโอ้โหเรียบร้อยบวกไปอีก1ไม้ครับไม้นี้3ไม้แล้วนะ เราบวกไป3ไม้แล้ว เล่นง่ายครับได้เงินไม่ยากครับสำหรับเกมนี้ สนใจสมัครอย่าลืมนะครับ แอดมาที่ SING747 ไม้นี้เฮียคิดแล้วนะว่า ขอไปที่ banker ดีกว่า จัดไปที่ banker ครับ100 บาท เปิดไพ่มาครับผม มันบอดครับ
มึงไม่ดู location ฮะมึงไม่ดู location ว่ามันอยู่ตรงไหน
เรียบร้อยครับเราป๊อกไปครับไม้นี้ พอแล้วครับ วันละ4ไม้ก็พอแล้วบวกแล้วให้เลิกนะครับ เฮียแนะนำ อย่าลืมครับผู้สนับสนุนหลักของเรา ยูฟ่า747ครับผม พบกันใหม่ EP หน้าครับ